ก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ SLENDER Channel แล้วเราก็อยู่กับ ใช่เหมือนเดิม TNT ไม่ใช่500นะ 1,000ครับ ไม่ใช่โฟร์โมส เอ้ยไม่ใช่โฟร์โมสดิแลกตาซอย <laughs> ผมก็มั่วไปโอเคงั้นเราวันนี้1,000เพราะอะไรคุณรู้ไหม นะ1,000เพราะผมจะเอาลองเป็นกับเจ้าของไดโนเสาร์อินโดมินัสเล็กลองมาสู้กับ ช่างมันเถอะโอเคก็ โอ้โหนายโผล่มายังไงเนี่ยโอเคถ้าเกิด มันไม่ตายใน500ลูกทำไมเราไม่รอ1,000ลูกดูล่ะโอ้โหตรงนั้นก็สถานการณ์เดิมครับ500ลูกคลิปที่แล้วนั่นแหละ ผมเหยียบลงมานิดหน่อย โอเคนายอยากตายด้วยเหรอ เนี่ยไอตัวนั้นก็ตายไปแล้วนะครับเขาไม่รอด ช่างมันเถอะนี่แหละเขาเรียกว่าเสนอหน้า ช่างมันโอเคงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เกณฑ์นะครับ โอเคลุยนายพร้อมไหมเราพร้อมแล้ว พร้อม โชคดีนะใครที่อยู่บริเวณนี้ เริ่มได้ โอ้โหโอ้โหมีแต่เสียงครับภาพกูไปหมดแล้วโอ้ ขอให้โชคแปบแปบ โชคดีนะที่อยู่ใกล้ๆ ผมว่าเครื่องผมพังก่อนนะ1,500ลูกไม่พออ่ะ1,000มันยังจะ พอโอ้โห พัง โอ้พระเจ้า เฮ้ย รอดเหรอ รอดเหรอ นี่1,000แล้วนะเมื่อกี้โอ้โห โอเคถ้าเกิด คุณยังรอดก็ นะครับ ผมยอมรับว่าคุณเป็นเจ้าไดโนเสาร์เลยเละแม่งโอ้โห ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปต่อไป โอเคนายยังรอดใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกโอเคครับผมก็ขอลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบกดไลค์กด subscribe เอ้ยกูพูดอีกแล้วโอเคครับ สวัสดีครับ เฮ้ยจะไปไหน เอาไปหาเรื่องคนอื่นแล้วบ๊ายบายครับ